สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับรบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับคือกากน้ำตาล
ใช่กากน้ำตาล
ใส่เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะประมาณนะ
อ๋อ
นี่ก็คนให้มัน
แล้วก็คน
ค่ะ
อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหา
ฟางไม่กินฟาง
วัวกินฟางไม่กินฟางขี้ดี
ค่ะ
ไม่กินฟางที่ดี
ที่ดีที่ดำเนาะผู้ช่วยเนาะอันนี้คือฟางสวยนะผู้ชมครับ
ครับฟางสวย
ยังไงก็กิน
ยังไงกิน
ไม่ต้องใส่อะไรก็กิน
ครับไม่ต้องใส่อะไรกิน
แต่ถ้าฟางขี้เหร่ครับผู้ช่วย
ฟางกิเลต้องไม่กินหรอก
ใส่กากน้ำตาล
ไม่กินเลยไหม
มันดำ มันดำ
มันดำนะ
ไม่กิน
อันนี้คือฟางขี้เหร่ผู้ช่วยให้ดูหน่อยครับ
ฟางกิเล นี่ดูฟางกิเลมันก็ดำ มันก็กินแล้ว
อ๋อ ไม่กินเลยแหละไม่มีใครมาอยู่ใกล้ฟางเลย
นี่ต้อง นี่
สวัสดีครับผม ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านนนรีค่ะ
บ้านนาลี
ตำบล
หนองไผ่ล้อมค่ะ
หนองไผ่ล้อม
อำเภอ
สำท่า
สำโรงทาบ
จังหวัด
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์
ท่านผู้ช่วยชื่ออะไรครับ
ธรรมศักดิ์สอนสุข
อ่ะพี่ผู้หญิงนะครับ
นางสำลีสอนสุขค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับคือแปลงหญ้าของผู้ช่วย
ครับอันนี้ก็มันเริ่มปลูก
ปลูกหญ้าอะไรครับนี่
กินนี่บ่
หญ้ากินนี่
กินนี่บ่
ทำไมถึงเลือกปลูกหญ้ากินนี่ครับผู้ช่วย
เพราะมันโตเร็ว
โตเร็ว
ได้เกี่ยว
เกี่ยวไว
ง่ายเกี่ยวไว
อ๋อทางนู้นเป็นหญ้าหวานเหรอ
ยาวาน
ไม่ดีเท่ากับหญ้ากินนี่
ครับ ยาวานก็เพราะปลูกไม่เยอะปลูกแค่ ยานี่ดีกว่า
หญ้ากินนี่ดีกว่า ตรงนั้นมีหญ้าหวานกับหญ้ากินนี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแสดงว่าท่านผู้ช่วยเห็นกับตาแล้วว่าหญ้าที่ดีก็คือหญ้ากินนี่
ครับ
หญ้าหวานเป็นยังไงครับมันช้าบอกหรือว่าไง
ยาวาน ช้า
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับนี่
เดี๋ยวหญ้าหวานให้วัว
ครับผม คือถ้าหญ้าปลูกนี่ห้าม
ถ้าหญ้าปลูกนี่เอาเกี่ยวแล้วทีนี้มันไม่แตกมันจะขึ้นเร็วมันจะขึ้นสวย
ครับผม
มันจะขึ้นสวยเหมือนเดิม อันเนี้ยเพราะว่าเครื่องมันบางทีมัน วงเดือนมันไม่คมไง
ครับผม
ทีนี้มันก็ทำให้หญ้าแตก
หญ้าช้ำ
ใช่
มันตีโคนหญ้าเนาะผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราปลูกหญ้าเราควรที่จะใช้เคียวเกี่ยวเอา
เกี่ยวเอา
ใช่
มันจะขึ้นไว
ค่ะ
อ๋ออันนี้เคยลองดูแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
เคยเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้ว
ครับ
ใช้เครื่องเกี่ยวหญ้าที่เราปลูกนี่ตีแตกหมดเลย
ใช่เมื่อปีที่แล้วเพนก็เกี่ยวบางทีก็มันก็
แต่ ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นบางทีก็ตายด้วย
แต่
อ๋อ เลยเป็นสาเหตุที่เราใช้เคียวมือเกี่ยวเนาะ
ครับ
ใช่
ครับผม ในระหว่างที่เกี่ยวหญ้าให้วัวอยู่นี่รู้สึกมีความสุขไหมครับ
ค่ะมีความสุข
มีความสุข
<laughs> ความสุขยังไงบ้างครับ
ถ้าวัว
ก็
มีราคากว่านี้ก็ยิ่งความสุขกว่านี้
อ๋อ
แต่ช่วงนี้ราคาวัวมัน
มาถูก
มันถูก
ถูกค่ะ
แล้วทำไมยังเลี้ยงได้ครับในเมื่อราคาถูก
ถูกเราก็จะเลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงอ่ะ
ถูกก็เลี้ยงเอา ไว้ต้องเลี้ยงแหละจะเป็นต้องเลี้ยงแหละเรื่อง
อ๋อ
มันต้องเลี้ยงเพราะว่ายังไงก็
ไว้เพื่อแค่ขัดแค่จนแหละ
ครับผมเผื่อ
เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรลงทุนแต่แรง
ไว้ต้องเสริม มาครับ ไม่ได้ลงทุนอะไร
ช่วงนี้หัวอาหารไม่ได้ซื้อให้กินหรอกเพราะว่า มัน วัวมันราคาถูก
มันไม่มีราคาเนาะ
ครับ
ใช่
เราจะไปซื้อของแพงๆให้กินก็ไม่ได้นะผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม ภูมิใจมากไหมครับ
ค่ะ ภูมิใจค่ะเพราะว่ามันมีรายได้เสริม ตัวเราก็ไม่ได้ไปลงทุนอะไรเยอะแยะ
เราไม่ได้ซื้อเขามาเลี้ยงเนาะ
ใช่
แล้วเคยคิดไหมครับว่าจะต้องเลี้ยงวัวตัวใหญ่ๆเนี่ย
ก็ บางทีก็อยากได้สักแม่หนึ่งเหมือนกัน
อยากลองดู
อยากลองดู เห็นเขาว่ามันโตเร็ว
อ๋อ <laughs> ครับผม
<laughs>
แต่ว่าไทยบ้านก็ดีนะ
ค่ะ
มันให้ลูกทุกปีเนาะ
ทุกปี
ครับเลี้ยงง่าย
ค่ะ
กินง่ายอยู่ง่ายนะผมว่าเนาะ
ค่ะ อันนี้ก็สองตัวนี้ก็วันนั้น ขายตัวผู้ตัวผู้มันก็ผสมให้เราสองตัว
ครับผม
เราไม่ต้องไปผสมอะไร
อันนี้คือหญ้าหวานเนาะ
ค่ะยาหวาน
ครับผม ที่เกี่ยวให้วัวเนาะ
ค่ะ
ทำไมยังเลี้ยงวัวไทยบ้านอยู่ครับ
อย่างไทยบ้านเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
ค่ะ
ป่วยง่ายไหมครับพวกนี้
ไม่ป่วย
ถ้ามีโอกาสนี่คิดว่าจะเลี้ยงสายพันธุ์ใหญ่ๆไหมครับ
ก็ถ้า มีโอกาสก็อยากเลี้ยงสายพันธุ์สักแม่หนึ่งสองแม่
ทำไมครับ
เพราะว่ามันก็ อยากเลี้ยงดูว่ามัน เป็นยังไงเพราะว่าบางคนเขาก็ว่า เลี้ยงไม่ต้องใช้ คือเลี้ยงเวลาเท่ากันแต่ว่าหมายถึงว่ามันโตเร็วกว่ากัน
ราคาไม่เหมือนกัน
ราคาไม่เหมือนกันด้วย
กินเหมือนกัน
ค่ะกินเหมือนกัน
อ๋อแค่อยากลองดูเฉยๆ
จ้าอยากลองดู
แต่ยังไม่มีโอกาสได้ลองเนาะ
ยังไม่ได้ลอง
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับอันนี้คือ เขาเรียกว่าต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองเนาะ
ค่ะ
ฟังเขามาอาจจะไม่รู้นะ
มันโตเร็ว
อันนี้คือคอกวัวของผู้ช่วยเนาะ
ครับ
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
อ๋อมันรายได้เสริม
รายได้เสริม
ค่ะ
มันเสริมจริงๆไหม
ค่ะเสริมจริงๆ <laughs> ก็ไม่จริง
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
<laughs> เสริมจริงๆปีนี้ก็ไปขายตัวผู้15,000ก็ไปซื้อปุ๋ย แล้วก็ตัวเล็กก็ขายไป4,000ก็ไว้ใช้
อ๋อ
รายจำเป็นค่ะ
ขายตัวเล็กได้ 4,000 บาท
ค่ะตัวเล็ก
ตัวขนาดไหนครับ
ตัว ตัวน่าจะ ทั้งน่า
หน้ามัน
ตัวเล็กประมาณนู้นตัวนู้นประมาณ
อ๋อ
4-5 เดือน
ประมาณ7 เดือน
จะเดือน
ได้ 4,000 บาท
ค่ะ
อันนี้คือวัวไทยบ้านนะ
ค่ะ
ขายง่าย
ขายง่าย
อ๋อขายง่ายจริงๆตัวละ 4,000 บาทครับ
<laughs>
แล้วคิดว่าคุ้มกับเวลาที่เสียไปไหมครับนี่
ค่ะคุ้มอยู่ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เสียเวลามากมายเพราะว่าเวลานี้ก็เอาฟาง
คุ้ม
ให้ก็ไล่ทำนาทำอะไรด้วยค่ะ
ครับผมเราเลี้ยงธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
หนึ่งธรรมชาติ
ค่ะเลี้ยงธรรมชาติ
ครับผมตัวละ 4,000 บาทก็น่าจะประมาณสักขนาดนี้ไหม
ใช่ขนาดนี้
เออขนาดนี้แหละ
โอ้ผู้ชมครับมันราคาถึงขนาดนี้เลยเหรอวัวทุกวันนี้
อ่า อ่า
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
รับได้ใช่ไหมครับตัว 4,000 บาทเนี่ย
ขายได้ตัวที่ขายไปแต่4,000 บาทเพราะว่ามันเหมือนจะเจ็บขาไม่เก็บไว้ไง
อ๋อครับผม
ใช่ ถ้าว่ามันไม่เจ็บขามันก็จะได้ราคากว่านั้นอยู่
ครับผม
ค่ะ
แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่มีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลย
ค่ะ
วัวไทยบ้านนี่เคยได้ฉีดยาไหม
ฉีด
แม้ตอนปีที่แล้วที่ว่ามันตัวผู้มันปากเปื่อยก็ฉีดก็หายแล้วก็ขายไปแล้ว
ครับผม
ตัวหนึ่งนี้ก็ถ้ามันไม่กินก็ใส่กากน้ำตาลแล้วก็โรยลำให้กิน
โรยรำด้วย
โรยลำแล้วก็กินหมด
ครับผม
ในวันนี้ยังไม่ได้โรยลำก็ไม่กินนะ
คือตอนนี้เนาะเรายังไม่ได้โรยรำเนาะ
ค่ะยังไม่ได้โรย
มันก็ยังอยู่เท่าเดิม
ยังอยู่
ใช่ใช่เดิม
เลยเนาะ ไม่กินเลยเนาะ
ค่ะไม่กิน
ต้องรอโรย
ถ้าใส่กากน้ำตาลปุ๊บเอา
ใส่กากน้ำตาล
ลำอ่อนใส่กินหมดเลย
อ่อนใส่
หมดเกลี้ยงเลย
ค่ะเหลือนิดนึงเหลือแต่ท่อนไม้ที่มันเหลือ
เหลือไอเศษคุยๆเนาะ
ใช่เนี่ยเศษไม้แบบนี้มัน
อ๋อ
เหลือแต่ไม้นะ
ไม่กิน
เหลือแต่หมาที่กินไม่ได้
เหลือไม้มันไม่กินไม่ได้เนี่ย
ครับผมแต่ถ้าเป็นฟางนี่กินหมดเลยอ๋อ
ใช่มันผสมไม้ด้วยเนี่ย
อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของเราครับผมแล้วทำไมถึงแยกคอกเป็นสองคอกครับ
ค่ะ เพราะว่าวัวตัวแดงเนี่ยอันน้องสาวเขาไปทำไปขายของกรุงเทพ
ครับผม
พอดีให้พี่สาวเขาเลี้ยงเยอะทีนี้คอกเขาเฉะ ทีนี้ก็แบ่งมาให้ไว้เลี้ยงตัวนึงสีแดง
ครับผม
ค่ะ
แสดงว่าคอกวัวแฉะไม่ดีกับวัว
ใช่
ไม่ดีเลยใช่ไหมครับ
ไม่ดี
ไม่ดี
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
มันมีโอกาสปลาเปื่อยเท้าเปื่อยไง
ครับผม
ค่ะ
มีโอกาสเป็นโรคเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นลูก
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
อันที่เฉะๆออกไป
คือเราพยายามทำให้คอกวัวแห้งที่สุดแต่ผมว่ามันได้นะเนี่ย
ก็ ใช่ ค่ะ
มันแห้งนะเราดูฝนนะ
ค่ะ
ยังแห้งได้ขนาดนี้นะ
เนี่ยยังจะทำเถิบมาทางนี้อีกเพราะว่าเวลาฝนมามันไม่สาดฟางแล้วก็ไม่สาดคอกด้วย
อ๋อคือ
ตอนนี้มันยังอันทำนายังไม่เสร็จว่าจะทำทางนี้ด้วย
อ๋อจะขยายให้เป็นหลังคาเต็มเลย
ขยายทางนี้ ค่ะ
ครับผมเป้าหมายก็คืออยากให้คอกวัวแห้ง
ใช่
อ๋อ
ตอนนี้ฟางเขาจะไม่เปียกฝนด้วย
ถ้าฟางเปียกฝนวัวกินไหม
ใช่ ฝนไม่กิน
ไม่กินอีกอ๋อปัญหาใหญ่เลย
ใช่ ใช่
ครับผม
ไม่กินมันเฉะมันไม่กิน เนี่ยถ้าว่าเฉะมันไม่กินนะเพราะว่าถ้าใส่กากน้ำตาลมันจะเฉะหน่อยโรยลำกินหมด
ครับผม อ๋อโอเคครับอันนี้คือฟางสวยนะผู้ชมครับ
ครับฟัง
ค่ะ
ยังไงก็กิน
ยังไงกิน
ค่ะ
ไม่ต้องใส่อะไรก็กิน
ครับไม่ต้องใส่
ค่ะ
แต่ถ้าฟางขี้เหร่ครับผู้ช่วย
อะไรกิน ทางกิเลสต้องไม่กินหรอก
ต้องใส่กากน้ำตาล
ไม่กินเลยไหม
มันดำ มันดำ
มันดำนะ
ไม่กิน
อันนี้คือฟางขี้เหร่ผู้ช่วยให้ดูหน่อยครับ
ให้ฟังกิเลส นี่ดูฟังกิเลสมันก็ดำ มันไม่ค่อยกินหรอก
อ๋อ ไม่กินเลยแหละไม่มีใครมาอยู่ใกล้ฟางเลย
นี่ต้อ งผสมหัวอาหารแล้วก็
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
กากน้ำตาลกับ
กากน้ำตาลหัวอาหารแล้ว
บัวอ่อน
เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่า
เกลือลำ โรยๆ
ครับผม
โรยๆไป
อันนี้คือกากน้ำตาล
ใช่กากน้ำตาล
ใส่เยอะไหมครับ
ก็ไม่เยอะประมาณนะ
อ๋อ
นี่ก็คนให้มัน
แล้วก็คน
ค่ะ
อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหา
ฟางไม่กินฟาง
วัวกินฟางไม่กินฟางขี้ดี
ค่ะ
ไม่กินฟางที่ดี
ที่ดีที่ดำเนาะผู้ช่วยเนาะ
ไม่กินฟางที่ดำๆนะมากิน
ครับผม
ต้องผสมกากน้ำตาล
ผสมกากน้ำตาล
ครับ
ค่ะ
ใส่ฝักบัว
โรยใส่แล้วก็ เอาลำ เออลิเซ่
แต่ จะใส่ถุงป่ะ ใส่
อันนี้คือกากน้ำตาล
ใช่
ผสมกับน้ำ
ใช่
รสอย่างนี้นะครับเนาะ
ใช่
คือถ้าฟางสวยเราไม่ทำ
ทำสวยก็ไม่ทำ
แต่ถ้าฟางขี้เหร่ต้องทำ
ต้องทำเพราะไม่กิน
มันมีกลิ่นอับใช่ไหมครับหรือว่าไง
มันใช่มันมีกลิ่นอับ
ถ้าฟังกินดำมันมากินต้อง ใส่กากน้ำตาลเลยเอาลำโรยอีก
เพราะว่าใส่ลำมันหอมไง
เอารำโรยอีก
ครับ
คนก็กลืนน้ำลายได้นะเนี่ย
นี่เลยพอประมาณเลย
มาแล้วครับผู้ชมครับ
ครับเลยพอป้ระมาณ
โอ เมื่อกี้มันไม่สนใจฟางเลยเนาะ
ครับมาต้นมานี่
มันไม่รู้จักเลยอะว่าเป็นฟางอะมันบอกว่ากูไม่รู้จักหรอกว่าฟางเนี่ย
เลยใส่ เลยลำพอประมาณแหละพอดีนะ
ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ไม่เยอะครับ
น่าจะไม่ถึง10 บาทแล้วผมว่าเนาะ
ครับไม่ถึง
ไม่ถึงหรอกผู้ช่วย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเอง
พอประมาณ
ท่านดูสิครับ กินทุกตัวเลย
ครับ
เมื่อกี้มันแทบไม่รู้จักฟางเลย อันนี้คือวิธีการแก้ไขปัญหาที่เห็นกับตาเลยเนาะ
นี่กับตาตอนนั้นทำไม่ค่อยกินแล้ว
ใช่
ครับผม
ก็ใส่ เลยสัก
ใส่ให้พอมันหอมหอม
พอประมาณเลยพอหอมเลย
ครับผมเนี่ยผู้ชมครับ อันนี้ทำมานานแล้วหรือยังครับผู้ช่วย
ทำมันนานนะ
ทำมานานแล้วค่ะ ถ้าลำไม่มีก็ใส่แต่กากน้ำตาล
ก็กินได้เหมือนกัน
กินได้เหมือนกัน
แต่ผมเชื่อว่ารำนี้น่าจะเป็นโรงสีของเราเองเนาะ
หอมกว่า ใช่
แล้วรำมีกลิ่นหอมด้วย
ใช่
ครับผม ไม่สงวนนะครับที่ใครจะทำตามเนาะ
ครับ
ทำได้นะผู้ชมครับเห็นกับตาแล้วกันนะ
ครับ
เมื่อกี้ท่านก็เห็นแล้วว่ามันไม่กินฟางเลย
ไม่กินไม่กินเลย
มากิน
ไม่ยุ่งเลย
ไม่ยอม
ฟังดำมากินเลยต้องใส่กากน้ำตาลแล้วก็โรยเลยลำพอประมาณ
ครับผม
ครับ
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับภูมิใจไหมครับเห็นวัวกินฟางนี่
กินเลย
<laughs> กิน
ตอนนั้นยืนเฉยๆเนาะไม่กินแล้ว
ครับ ไม่กินเลย
ต่อใส่
มันอ่อนไงมันหอมด้วย
กากน้ำตาลนี่กิน
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ค่ะเวลาเลี้ยงวัวก็มีแค่เรามีฟางเอาไว้แล้วก็มีที่ปลูกหญ้า
ครับผม
ค่ะแล้วก็มีรายได้เสริมเวลาเราขัดสนไม่มีเงินแล้วก็มีวัวขาย
ครับผม
ค่ะพอดีว่ามันว่างงานเวลาเราหลังจากทำนาค่ะ
ครับผมก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ